เจมมี่คิตเทนใกล้จะเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นรายงานจากคริสเตียนฟอลของบิลนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจที่จะปิดดีลนะครับผมของเจมมี่คิตเทนนะของดอร์ทมุนด์นะครับผมที่ราคา 55 ล้านปอนด์ตามป้ายที่วางไว้เลยนะครับผมโอ้โหบอกว่าราคานี้อาจจะต้องแบบรวบไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยมองแล้วว่า 55 ล้านปอนด์ไม่ไหวว่าแล้วนักเตะเนี่ยดูจะไม่มี potential ขนาดนั้นด้วยบาเยิร์นเลยไม่สู้ราคาอาจจะถอยไปแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยต้องมารอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าไอ้55 ล้านปอนด์เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหลูบปากเลยนะครับผมราคานี้แม่งน่าจะจ่ายตั้งนานแล้วนะครับผมถ้าสมมติว่าจะราคานี้จริงๆเนี่ย ไปคุยกันมาตั้งแต่ก่อนศึกสโมสรโลกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันละกันนะข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกไว้แล้วนะว่าจอมากๆจอมากๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันละกันนะว่ามันจะเข้าใกล้กันมากขึ้นแค่ไหนสัญญาส่วนตัวเนี่ยคุยกันไปแล้วเรียบร้อย 7 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีด้วยนะครับผมจะเป็น 8 ปีเลยนะจบได้ถึง 2033 นู่นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าจะมีการขยับอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจมี่คิทเทนหรือเปล่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังนะครับ